ก็มาดูที่สวนพริก นี่นะ กำลังจะให้ผลแล้ว ให้ผล ช่วงนี้ก็ โรคเนาะโรคอ่า ก็ให้ยาไปแล้วล่ะต้นเมื่อต้นอาทิตย์นี้ ก็จะต้นจะเขียวอยู่อย่างนี้เนาะเขียวใบเขียว ต้นสมบูรณ์ดี ฟางนี่ก็ ใช้ ปลูกที่ต้นพริกเนาะบางปลูก เพราะว่า ความชื้นจะ ความแห้งแล้งจะลงไปที่รากพริกเนาะทำให้พริก ดูดสารอาหารไม่สะดวก แล้วรากก็จะตายไปพริกก็จะไม่เขียวไม่สดอย่างเงี้ย จะไม่ให้ผลอย่างเงี้ยเนาะ ฟางก็มีประโยชน์ละ น้ำก็ช่วงนี้ก็ยังให้อยู่นะยัง ผลเขียวอยู่ ยังไม่แดง ถ้าผลแดงก็อาจจะงดน้ำลงละ นี่ก็เป็นรุ่นที่ว่ายังไม่เก็บ พริกแดงเนาะ พริกราคาเดี๋ยวนี้ก็พริกแดงตากแห้งก็โล ร้อยกว่าบาทนะ พริกราคาก็ดันขึ้นแล้วเนาะ ช่วงนี้ก็ ราคาก็ นำมาแล้วพริก นี่ก็ พายุฤดูร้อนก็ไม่มารบกวนเท่าไหร่นะปีนี้ ถ้ามาต้นก็จะ เอ็นล้มไปต้องใช้ไม้เนี่ยไม้นี้ ไม้ ใช้ไม้ พยุง เพราะว่าลำต้นเขาใหญ่รากเขาจะไม่ รากของพริกก็ ไม่แข็งแรงก็จะเอ็นจะล้มไปจะเสียไปนะ ต้องใช้ไม้ <coughs> ช่วยพยุง น้ำก็ยังให้อยู่ตอนช่วงนี้ เพราะว่าพริกยังไม่แดงแดงอาจจะงดน้ำลงบ้างนะช่วงนี้ก็จะให้แต่อาทิตย์หนึ่งก็ให้ อยู่ ตลอดนะ ลำต้นก็สมบูรณ์ดีเนาะ ช่วงเดือนเมษายนนี่ก็ร้อนนะพายุฤดูร้อนก็ ไม่มีเท่าไหร่ ก็ต้นก็ยืนต้นอยู่สวยอย่างเงี้ย ใช่ผลอยู่อย่าง แล้วก็ขอสต็อปคลิปหน่อยว่ามีแสงเข้าด้วย